สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ป้าจ๋าหมักไก่สามสาย อุ้ย หอม กลิ่นมา หมักรอน้าต้นสิมาอบฟาง กลิ่นหอม กลิ่นหอม น้ำสุดยอด สีสัน
ทำอะไรวันนี้
โอ้ เฮียถามว่ามื้อนี้ป้าจ๋าเฮ็ดหยังกิน มาเด้อจ้า พี่น้องป้องปาย ป้าจ๋ายังอันน่ะบ่แล้ว แต่หมักไว้หั้นนะ เดี๋ยว แต่จะเอามาโชว์ เดี๋ยวเด้อ มันลื่นน่ะเนาะ โตประมาณ 2 โลเด้อจ้ะนี่ เว้ย ป้าจ๋าทำแล้วก็หมัก เขาจะทำไก่อบฟางกันเด้อค่ะเนาะ มาเด้อ กินข้าวแลงข้าวงายเด้อพี่น้องป้องปาย กินข้าว 2 โลกว่าละอันนี้ฮะ เพราะว่าบิ๊กๆ เลย ไก่สามสายเด้อค่ะ บ่แม่นไก่ไข่ ไก่สามสายนะคะ ไก่สามสาย จะทำเป็นไก่อบฟาง เรียนเชิญพี่น้องป้องปายทุกๆ บ้านมากินข้าวแลงข้าวงายกับป้าจ๋าเด้อ ทำไก่อบฟาง เป็นกับแกล้ม เป็นกับแกล้มบ่ได้เด้อจ้ะมื้อนี้ เนื่องจากเด็กๆ ไปฉีดยาเนาะ เพิ่นก็งดหน้างดหลัง งดหนึ่งวัน งดอีหยังบ่ได้นะ อาทิตย์อะนะ สำหรับมื้อนี้วันนี้ก็ส่ำนี้อะเนาะจ้ะ มากินข้าวแลงข้าวงายกับป้าจ๋าทุกๆ บ้านเนาะค่ะ กินกับตำบักหุ่งคือเก่า แต่สิมีบักหุ่งอยู่บ่บุ แล้วมื้อนี้ป้าจ๋าบ่ได้ไปตลาดไสเลย ป้าจ๋าตัวจริงเสียงจริงค่ะ บิ๊กๆ อวบๆ ใหญ่ๆ อ้วนๆ อ้วน มันสำลัก มันสำลักอาหารใน สวัสดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆ บ้าน ทุกๆ ช่อง เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะ ป้าจ๋ากะ ปกติของป้าจ๋าก็คือไปช้าแน่ ป้าจ๋าก็เว้าคำเก่าเนาะ ป้าจ๋าขอบบุญขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกๆ บ้านเนาะค่ะ แล้วก็ FC ตัวจริงเสียงจริง แล้วก็พี่ๆ น้องๆ เนาะค่ะ บ่เว้านอกเว้าใน เว้าใกล้เว้าไกลเนาะค่ะ ประเทศเพื่อนบ้านของเฮา หรือว่าฝั่งยุโรปเนาะค่ะเนาะ ป้าจ๋าขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณหลายๆ อาหารวันนี้ของป้าจ๋าก็คือไก่อบฟางเนาะค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิอบ แต่ถ้าเกิดป้าจ๋าบ่ยุ่งหรือมีเวลาเพียงพอ ป้าจ๋าก็สิอันนั้นให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับวันนี้ป้าจ๋าขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า เชิญชวนมากินข้าวแลงข้าวงายกับป้าจ๋าเด้อมื้อนี้ค่ะ ได้ยินแต่เสียงเนาะจ้ะ ยินแต่เสียงก็เอา ขอบคุณมากค่ะ นี่มาแล้ว มาแล้วจ้า มาแล้ว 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 เสร็จแล้ว หมักออกมาได้เหลือง เหลืองอ่อยเลยจ้า มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องป้องปาย ไผยังบ่กินข้าวแลงข้าวงายมาจ้า โอ้ แขก VIP ป้าจ๋า น่ากิน น่ากินอยู่ น่ากินอยู่ ผ่าน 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 ผ่านไปไหน ผ่านไปไหน เหลือง อุ้ย เหลืองดี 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 เหลืองดีค่ะ เหลืองดี อันนี้ใช้เตาอบนะจ๊ะ บ่ได้อบฟอกอบฟางอบหยังดอกจ้ะ เฮียเฮาบ่ได้ซิม เนื่องจากเฮียกินอันนั้นแล้ว แล้วกว่าป้าจ๋าสิเอาออกมาหั้นนะ โอ้ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เฮียก็เลยบ่ได้ซิมนำเลย จิก มาเด้อ นี่ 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 มาเด้อ มาเด้อ อันนี้นะจ๊ะ อันนี้นะจ๊ะ มาเด้อ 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 แล้วแจ่วสับอยู่บ่หรือจีกกินเลย
สับ
ฮะ สับเป็น ฮะ ไปอาบ ไปอาบ สับเพิ่นเว้า มาเด้อ ไผยังบ่ได้กินข้าวแลงข้าวงาย เชิญชวนที่บ้านอิสานละเบล๋อบ้านป้าจ๋าได้เลยนะจ๊ะ แต่บ่มีส้มตำนะจ๊ะ วันนี้มีแต่ไก่อย่างเดียวค่ะ